ฉันมีนามว่าฮิโนกิเลยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
นี่ละแม่นาง ลา มาดีน้อย คอยสวนทนปอน เขาใส โอ้ยรักสุดอกสุดใจ ไผสิตีกะสร้างสินบ่ยินลายมาแลดี ซาสังสีบ่แม่นแนวสิกินได้ เล่ากาไผบ่แตกต่างโอ้ยเด่นนอควายก็ดีทอควายสร้างก็ดีทอสร้าง จางเปรี้ยวให้เติมเกลือ คืนมาเสื้อซาสร้างโตเขาเพียกาดินเกิดอยู่ดินแดนผาป้าผาในแนวไม่ นะคนของเฮาเลือกเกิดเองบ่มีได้กำไผมันต้องหามหัน อ่านความหักถือปีกันแก่นคันได้กะท้อคัน นี่ เวเดนนัวภาษาโลกนี้นั่นคือว่าสมมุติจนเลือไว้คือมนุษย์บ่เสินบิน ถึงฟ้า ใจไผมันประสงค์แล้วเมืองสามแถวกระดันตัวผาปลอดอยู่น้ำยังมีมือว่าปงเขียว น้ำพวมไหลลากเลี้ยวบันไฟลัดกะยังพังอุปมาคือเดิมนางนาวดีน้อยจิตใจปองไม่มานใส่สัมพันธ์กับคุณมีแม่นสิมีสิ่งกันตันหน้าสิคอยปีนตาบในฟ้ายังบ่เปลี่ยนมีดบ่แตกเป็นผงดวงบ่ไก่เป็นป่าป้าภายในบ่เสียนเจ พวกสะแบงบ่ไก่เป็นโคกเผาเล่ากา ไผเที่ยวทองแม่น้ำของดันอยู่ข้างหน้า นางลาสิคอยลอย อ้อยกะวันอยู่จังอ้อยน้องบ่ปล่อยพี่ใส่หนีลาบดีบ่ยอมอยู่สิมุดไม้จนตัวมวย ควายบ่มีเขาคืนพ่อสามเขาน้องบ่เบากับคนอื่นยากปานใดกันสิเบือนปืนกันสู่โลกบ่เมิดเกียงสิเสียงตาย โอ้ยเด่นน้อน้องบ่ปล่อยให้พ่อแม่หายอีกปล่อยดาสิทนอดลาวดีสิยอมโคตรซื้อตวงละส่งอาย ตายก็ตายโยกับเจ้าเอาก็เอากับคนนี้ความทุกข์ยากจนมีบ่สำคัญพอก้อยมีมา ก็แค่ตายนั่นแหละนะ พี่นางเอ้ยน้อย หนึ่ง
นะก็นี่ ลูกก็ยากเพราะแม่ปากเปียก
นี่ละแม่นาง แล้วแต่บุพเพสร้างและบนไทย มันขาดได้ ห่วม โอ้ยข้าสิได้อยู่รวมมันแดงในกะบ่แน่ นะนางว่าดีหูเจ็บแจ้งนะแทงตลอดคุณโนละโส ว่านั่งได้ลงมากต่อเลวตาย
มันยังสีเวียนไปอยู่จนมันหลงมักแต่หึงมาไว้คักไว้
โอ้ยได้น้อความสัมพันธ์ที่มีไว้ในหัวใจอันแน่นิ่งแม่นางเอ้ยมอบให้มือทุกสิ่งสังวนนวลและเนื้อบ่เสียแต้มไปอย่างไร เนื้อห้ามน้ำไหลสิห้ามได้ ยามเมื่อโลกมันหมุนบุ่มบุกเพภัยมันก็แต่งการอยู่ถึงฟ้า กาบอกเขาคือฝ่ายหญิงกับชายต้องมีคู่เปรียบบ่ได้เป็นคู่นอนก็ได้เป็นคู่เบาอันความเศร้าก็เล่าหาย คนบ่ตายจะต้องดินลิ้นอยู่ปากก็ยังโคกบ่าวและสาวพันพบก็ต้องจากกันบ้างบ่ผิดทางพิเศษขนาดของดอกที่หวนคุณแม่สิได้กราบคุณพ่อก็ยังความรักนี้จึงจำได้ว่าแต่ง
อย่ามาย้อนสอนเด้อ
นี่
แม่ฮักไปกับฮักเศรษฐี
จังก็บ่เป็นบามตาควกใส่ ควรศาสนาลาสีก็ยังมีคุณโอ้ว่ามันนาอยากทำตามบ่ของเกี่ยวแม่นาง แต่ความรักมุนเกี่ยว กุญแจคันยังแน่นสิไม้ได้ก็บ่มา ถ้าหากขาดอาย พี่เทวตาให้นั่งใจสดีถ้าบ่มีนอตัวนาย แม่นาง แม่นสิตายจากสิขา หากบาเลมาตายังสิเอากับคุณเมีย
มาผูกรักพ่อเถอะ
ได้ยินบ่แม่
ตายจักสิบศาสตร์สิบเดียวกันหาริวัตยังก็สิเกิดคือเก่าว่าติ
ก็สิเอากับเลวตาคือเก่านั่นล่ะแม่
ลูกลืมพ่อลืมแม่
โอ้ยเด่นน้อแม่นสิตายจากสิขา
บอกยังมาบอก
ถ้าเลวตา ยังสิคงเกิดห่วงแม่นางเอ้ยห้ามความรักความห่วงแม่นผู้ใด ที่ห้ามได้ เนียงได้ ว่าให้ตายนั่นละนะ เย่แม่เอ้ย เด้อ
ว่าจะไหนอีโตดี
ตัวดีสิแม่
ปากไปเปลี่ยนมันบอกยากบอกเขียนบอกกระดกกระเดือกไม่แนวคอนี่
ตัวดีกะ 638สำหรับแม่เลขไทยกับ
ไม่โตดีแบบนั้น
เอาตี เลข
ดีบ่ลืมความคนนี่บ่ฟังคำคนเนี่ย
จักแล้วก็นึกว่าแต่อีเลขไทย36ปัจจุบัน
เงินเดือนหมดงานอันนี้ตัวสิมาเว้าเฮ็ดหยัง
จักแล้วตัวดีก็คิดฮอดแต่แนวนี้ล่ะแม่โอ้ยหัวมารดาห้ามอยากทำตามเศร้าเกี้ยวแต่ความรักมันหมุนเกี่ยวกุญแจขันยังแน่นมันไม้ได้สิบ่ไม้
เอาพ่อจังเว้าสิบ่ฟังคำแม่ติลาวาดี
บ่ดอกแม่เป็นจังได๋ก็ตามสร้างลาวดีก็สิเอากับเลวตาคือเก่านั่นล่ะแม่
จังซี่ บ่ได้บ่ได้ตราบใดที่แม่ยังอยู่นี่เจ้าเอาบ่ได้กับเรวัตตาคือจังซี่ แม่มีลูกสองคนพี่กับนิกากับปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปบ่นั่นล่ะความหวังแม่จะฝากไว้กับเจ้าลาวดีลูกสุดท้องนี่ สิเอาผัวเอาสู้ต้องเอาคนดีๆเลือกเบิ่งให้มันดีครับอยู่ร่วมกันบ่เป็นซีซ่าหาหมดอยู่ร่วมกันไปตลอด เพิ่นว่าสิเอาผัวไปนั่นต้องเบิ่งให้มันดีเบิ่งซุ่มแซงกันรอเบิ่งแนวแม่แนวพ่อเบิ่งไปเบิดทุกทวนตัวเห็นแล้วจังเอาเห็นดีแล้วจังค่อยเอา
ลาวดีเป็นจังไดลาวดีก็สิบ่นั่นนี่ดอกแม่ลาวดีบ่อยู่น้ำเจ้าดอกลาวดีสิเข้าไปพักผ่อนดอกแม่
เห็นพ่อแม่มันได้เพิ่งน่ะตัว ไป สี่ตัวลูกสมัยใหม่อีเมโซนโอ้ต้อยไงก็บ่ได้บ่ฟังคำพอกันผีแกกับหมูแล้วมันถือคักๆเดี๋ยวข่อยเนี่ยป้าโธ่เฮ็ดกูนี่ท่านว่ามันเฮ็ดคักอยู่สารหลวงพ่อเจ้าคุณก็เฮ็ดนำเพิ่นตั้งหลายหมื่นหลายแสนอยู่ บุญก็คือบ่ตอบสนองมาไปเฮาปานนี้ลูกสาวนี่ นี่ที่เพิ่นว่ามีลูกสาวอยู่ในเฮือนสามีสวมอยู่หน้าบ้านเมียถือเขาตัวเนี่ย บ้านเสียวเป็นจังซี่บ่ เห็นอยู่ติ มันมีในตะคุมวัดอันติ ว้ายถือโหกเดียวกันนี่ไม่ซ้อนมาเลยป้าที่เธอลูกสาวก็ไปอดอดบัดที่นี่ไม่ไงเซฟาดมันให้มันจือมันจำมาที่นี่เอาเลยว่าตาบ่ใส่เจ้านั่น โทษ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  แต่ข้าคักน่าจะลูกเต้าเล่าหลังก็ได้ บ่ยากบ่แข็งบ่หวานก็เลย
ก็รวบรัดยึดตัดนิทานลงให้สั้นยิ่งนานวันนานเดือนเปลี่ยนไกลหนี เรวตะปก